สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ครับผม
วันนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มนะคะจะมาเล่น Roblox นะคะทุกคนเล่น Roblox อีกแล้วนะทุกคน
ใช่
วันนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มนะคะจะมาเอาตัวรอดจากคุกใต้ดินกันนะคะทุกคน
ว้าว
ใช่อันนี้นี่
ตอนนี้เราก็อยู่แบบว่ายังไงใต้ดินใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่อันนี้คือเราก็ไปทำผิดอะไรกันมาก็ไม่รู้นะครับ
นี่คือชุดของเรานะคะทุกคนคือชุดเราแบบว่า ดูเก่าๆป่ะ
ใช่
ยุคหินนะ
นี่
ยุคไหนเนี่ย
ไปได้ไหม
แล้วก็มีฟาง8 บิตอยู่นะ
เอาไปทำไมเนี่ยแล้วก็มีตะกร้านะคะทุกคนตะกร้าที่แล้วก็มีเทียนแล้วก็มีที่นอนนอนได้ไหมไม่ได้ อันนี้คือเราต้องทำยังไงคะพี่ฟิล์ม
ไป
ต้องจับไม้เนี่ยไม้ด้านซ้าย
ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่มันก็แหกคุกสบายเลยสิอย่างเงี้ย
โอเค ยังไม่ได้เริ่มก็ตกแล้วทุกคน
ก็ตกลาวาตรงเนี้ยเหรอเนี่ย
ทุกคนเขายังไม่ทันเริ่มเราก็ตกแล้วอะทุกคน
ดีนะเนี่ยไปมีหนุนรอ
โฟกัสต้องระวังดีๆพี่ฟิล์มระวังกันด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ยามหลับ
ยามหลับ
ยามตื่น
พี่ฟิล์มไอพ่อ
ตื่น
พี่ฟิล์ม
โอ้โห
ฮะ
กำลังหลับอยู่เดี๋ยวเรา
เราต้องเงียบๆใช่ไหม
หนีไปตอนนี้นะคะมีเสียงกลด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารีบหนีไปกันดีกว่าเขาบอกคนนี้เขาบอกว่าให้เรารีบหนีนะคะไม่งั้น
ใช่
ยามเฝ้าเราอาจจะตื่นก็ได้นะคะ
โอ้แบบ
อืม
สีสันด่านนี้ค่อนข้างจะ เท่เลยทีเดียวนะ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็มีฟ้าแล้วก็มีลาบอยของล่างถ้าตกลงไปคงร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน
ใช่
อ๋อ
โอ้อันนี้แยกร่างมาปะเนี่ยมีหลายตัวเลยเนี่ยเมื่อกี้ตรงตัวนี้ตัวหนึ่ง
แอดมินวิ่งนำมาแล้ว
โอ
โอ้ตรงนี้คือ
้ฉากค่อนข้างสวยแล้วดูตื่นเต้นเร้าใจน่าดูเลยนะ
คนคะ
ใช่
คนปกติกลัวทุกคน
เกิดอะไรขึ้น
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มคะ
ฮะ
มาช่วยโฟกัสหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่ฟิล์มอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
โอ้พี่ฟิล์มถึงแล้วพ่อ
ไปลุย ลุย เออ
โอ้ย
เออ
ดีนะ save ไว้
พี่ฟิล์มตก
เฮ้ย
อีกขั้นเดียว
ตกใจ
พี่ตกกันเย้ โอ้ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะผ่านเหรอ โอ้คืออะไร
เราต้องวิ่งไป
วาง
อันนี้เราน่าจะต้องผ่านนะทุกคน
ต่อเลย
มันจะมีหนาม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
คอยทิ่มเราอยู่นะ
เอ้ย
ผ่านแล้วไอพี่มากันรอนะ
เดี๋ยวก่อน วินโดนทิม
ระหว่างรอนะคะก็เช่นเคยนะคะทุกคน
อ้าวหลับลอยนะ
เอ้ยไม่มันเอ้ยคลิปนี้ไม่หลับแล้วดีกว่าเราต้องตื่นเต้นสิทุกคนเราต้องแบบว่าเต้นไง
อ๋อ
เอ้ย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล
ยาม้เมื่อกี้หน้าผากผมไปชนกับ
ว
หน้าผาก
ไอ้
หนามเหรอ
หน้าผา ก
หน้าผาก
พี่ฟิล์มทุกคนคะ
ฮะ
พี่วิน
เชียร์พี่ฟิล์มด้วยค่ะพี่ฟิล์มสู้สู้พี่ฟิล์มสู้ เอาไปแล้วค่ะพ่อ3 2 1พี่ฟิล์มสู้สู้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
พี่ฟิล์มสู้มาแล้ว
easy
พี่วีนชนหนามพี่วีนชนหนาม
มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห
บันไดวนบันไดวน
หอคอยลำเซลปะนี่ พูดเหนื่อยค่ะทุกคน อันนี้หอคอยลำเซ้ล
โอ ค่อนข้างสูงเลยนะ
โอ้โห
ใช่ไหมพ่อว่าใช่ไหม
สูงจัด
ว้าวมาแล
อุ้ยมีหีบสม้บัติด้วย
ว checkpoint จ้า อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรให้เก็บมาเนี่ยเอ้ย
เอาพี่บีมเป็นไรอ่ะ
ก็ชิโบชิเบะ
อ้าว
อ้าว
เราควรไปเปิดกล่องไง
คือหยัง
อันนี้เราเปิดกล่องให้เจออะไรแน่ๆเลย
อะไรอย่างนี้ อ้าวคืออะไรอ่ะ อ๋อ
กุญแจ
เราต้องเปิดกล่องให้เจอกุญแจพี่ฟิล์มเอาเมื่อกี้พี่ฟิล์มไม่ได้ checkpoint พี่ฟิล์มต้องไปเริ่มใหม่หรือเปล่า
ใช่ลืมเหยียบ
จริงดิ
checkpoint ไปมือโซนเปิดกล่องก่อน กล่อง
เอามาแล้วมาแล้วมา
แล้วพี่ฟิล์มกล่องพี่ฟิล์มอย่าเพิ่งนะพี่ฟิล์ม
อือฮึ
ไปพี่ไปเจอกล่อง
พี่ฟิล์ม checkpoint ก่อนนี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ อ่ะปกติมาสองอันเลยทุกคน
อ้าว
เอามาทำไมเนี่ยกุญแจสองอันไปทุกคน
โอเคได้ละ
อ๋อคือเราต้องเปิดใช่ไหมอันเนี้ย มาแล้วแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอันอันนี้คือเอามาถือเล่นหรือเปล่า
อุ้ยแท็บ้
โอ กับดักหมี
กับดักหมี กับดักยักษ์กับดักยักษ์ ถ้าเราโดนจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โหน่าจะตัวแบบหายครึ่งเลย
ลอง ตัวแตก
โอเคมา
เย้
เกือบ
โอ้ยค่อนข้างสูงเลยนะครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาจะให้เรากระโดดเหรอ
ใช่ปะ
อุ้ย
ไอ
อุ้ยโอ้โห
ใช่ปะให้กระโดด
โอ้ย พี่ฟิล์มรอดเดียวเลยพี่ฟิล์ม
หายไปเลย หายไปจากแมปเลย
หาไม่ได้ตายอ่ะ
โอ้แล้วเราจะไปมีทางออกตรงไหนเนี่ย
ใช่ปะโอ๊ยตรงนู้นปะ พี่ฟิล์ม
อ๋อ
หาไปไม่ตายแล้ว
การเดินให้ตรงนะ
รีบไปไหน
เดินเบี้ยว
ตกไปตายไหมเนี่ย
พี่ฟิล์มมายัง
มันมีจุด checkpoint
พี่ฟิล์มต้องให้ตรงไม้อ่ะ
อ้าวพี่ฟิล์มเลยอีกแล้ว
นี่โฟกัสไปตามพี่ฟิล์มแล้วกัน
ใจร้อนเกิน
โฟกัสไม่อยากแบบว่า
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดตามพี่ฟิล์มทำไมเนี่ย
มาทุกคนนี่โฟกัสมีวิธีนะพี่ฟิล์มดู
โอเคครับ
เร็ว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 พี่ฟิล์มไปแล้ว
มาแล้วครับผม
อ้าวแต่โฟกัสขึ้นมาได้ไงเนี่ย คนคะไป
ไม่โดน
โอ้ทุกคนคือเราต้องแบบว่าอันนั้นดีๆอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคน
ไปลงในดีดีกว่า
เราดีๆซะเถอะเธอ
เล็งเล็งเล็งพออย่างงี้ เออ
อ่าโอเคโอเค
เมื่อกี้ไม่น่าโดดเล่นเลย มาแล้วว้าวคือได้ต้องไปยังไงเนี่ย checkpoint ก่อน
เอ
ดีเพื่อน
พวกนาย
คืออย่าง
ไปตรงช่องนี้สิเว้ย
เฮ้ย
อ้าวเจอหนามเราต้องหลบตรงไหนเนี่ย
เอ๊ะเรามีที่หลบไปเนี่ยป่ะ
หลบยังไงสิพี่ฟิล์ม
อ๋อห้ามเหยียบพื้น
อ๋อห้ามเหยียบพื้นโฟกัส
ใช่
ถ้าเกิดเราเหยียบพื้นนี่หนามมันจะลงมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหมือนแบบว่าพื้นเป็นปุ่มกดให้หนามลงมาทุกคน
นี่การนี่ตรงนี้มีของด้วย
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
มา
มันกดได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
พี่ฟิล์มแกล้งอะโดนพี่ฟิล์มแกล้งอะ
แล้วโฟกัสจะไม่ได้ checkpoint ใช่ไหม
โอ้โหเริ่มใหม่ โดนพี่ฟิล์มแกล้งนะตอนนี้
โอ้ยตก
โอ้ยไม่
เออ
พี่พิม
ว่าไงว่าไง โฟกัส พี่ไม่ได้ด่ากระโดดไม่ค่อยเก่งเลยโฟกัสดูดิ
โดนพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มก็อยู่อย่างนั้นแหละ เร็วเร็วเร็วก่อนพี่ฟิล์มจะฟื้นเร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว เดี๋ยว checkpoint checkpoint เย้
เย
ไม่ไหวแล้ว พี่พิม
อะไรอ่ะ
เกือบไม่รอดนะเกือบไม่อุ๊ยลาวานะเพื่อน
มาทำไมอ่ะ
พี่พิมมันมีของอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 
ลูกตุ้มอย่างน่ารักอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอ้าไม่ชนเอ้า
ว้ายว้า
โอ้ย
ย อย่าแกล้งปกตินะคนเอง
พี่โดนอะไรพี่โดนลูกตุ้มใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ครับผม
ก็ไม่รอพี่พิมแล้ว
มันมีวิธีมีวิธี
ไปดีกว่า
เฮ้ย checkpoint ก่อนเลย
พี่พิมพี่พิม พี่พิมข้างล่างนี่แปลกมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่พิมมีกล่องสมบัติด้วยอ่ะ
อะไรนะ
จะแกล้งพี่ฟิล์มไหม เอาไม่เชื่อตัวเองหรอกโอ้
no no
ตอนนี้เราก็จะรอพี่ฟิล์มอยู่ตรงนี้เราไปดูตรงฝั่งนู้นไปนะน้ำเขียวเหมือนกัน
ใช่ค่ะน้ำเขียว
โอ้ยโฟกัสต้องแบบว่าวิ่งเร็วอย่างเนี้ยใช่ไหม ด่านวิ่งเร็ว
ใช่จ้ะ พี่พิมมายัง
ฟาส
กำลังไปกำลังไป
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไปแล้วเข้าตู้
What
checkpoint ก่อนจะกัดแกล้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะคือ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
พี่พิม
เฮ้ยวิ่งไปอีกแล้วโอ้โห The Flash ขอ take เดียวขอ take เดียว ขอ take เดียวขอ take เดียว
หายยัง
ยังขอ take เดียวขอ take เดียวยังจัดขอ take เดียวขอ take เดียวจริงขอ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะ
take เดียวขอ take เดียว
หายยัง
ขอเดียวขอเอ้ย
โอ้วิ่งผ่านไปแล้ว
easy มาครับรอโฟกัสชิวๆนู่นครับกัดไกลๆเลย
ตอนนี้ มาแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับ นิดเดียวครับโอ้โหมีเป๋
มาแล้
ไป
ว
เย้ เกือบไม่รอดนะเพื่อน โดดแล้วมีการสายเลย
<laughs>
เจ๊
เฮ้ยเดี๋ยว checkpoint ก่อนเดี๋ยวกัดแกล้ง
คืออะไรอ่ะ
พี่บอก checkpoint มันโดนแกล้งไง
เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีแถวนี้มีอะไรกดบ้างเนี่ย
โหแบบ หลากสีมากครับด่านนี้เฮ้ย มีการแบบว่าไม่มั่นใจที่จะกระโดดเลยนะ
เฮ้ย
โดดถอยหลังนี่ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เอาแล้วพี่วิวทำไงอะ
เดินไปได้ผมเดินไปได้
ขอบคุณนะ
อ๋อพี่วิวไปสับสวิตช์นะครับเมื่อกี้
ใช่ผมไม่ตัดสวิตช์เฉยๆเอ้ย
ขอบคุณนะปุ๊บอันนี้ลงมานะ
เอา พี่
ว้ายว้า
อะไรครับเนี่ย
ย
วิววิ่งช้าครับ
ว้าย
เมื่อกี้แบบว่ากำลังหมกเขาเรียกว่ากำลังคิดว่าจะแบบมันจะกดปิดทวิตได้ไง ใช่
คือเขามีเวลาระยะเวลานะครับโอ้
ใช่เขามีเวลากำหนดโอเคโอเคผมแน่อะไร
ไปดีกว่า
เราไม่มีนะพี่มาไม่มีมาแล้ว เจ็บพอยังเจ็บพอยัง
เลโก้
อะไรอ่ะมังกร
สบายตูด
ฮะ
ไม่เอาไม่เนี้ย พอไปอันนี้นี่
ไอห่างมังกร
คือหางมังกรนะ
ไอ้ยมังกร
มังกรตัวใหญ่จัง
โอ
พ่อแกเห็นหน้ามังกรแล้วค่ะ
้ อย่าบอกนะระวาวนี่เกิดมาจากมังกรเอ้ยมังกรนอนหลับปะเนี่ย
หลับพ่อหลับไหมดูดิมีควันออกมาจากจมูกมังกรด้วย
เฮ้ยตั้งใจดีๆ ตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าเราจะสามารถถึงเส้นชัยได้อย่างแบบ รวดเร็วหรือไม่
Checkpoint
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เฮ้ยฮะ
ทางนี้ไม่ให้กดไหมนะ
ว้าว
เออ
เฮ้ย
อย่างวะ
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
หัวติด
มันเปิดได้เหรอฮะ
มันคืออะไรทุกคน
ผมก็ตั้งใจครับ
พี่ฟิล์มไปยัง
ยัง
ไปยังไงทุกคน เอาไปอย่างนี้เหรอ
มั้ง
อ๋อ
แล้วเขาจะให้เราขึ้นข้างบน
อ๋อ
เอ้า
นี่คือลิฟต์สมัย ไหนเนี่ย
สมัยเก่า
อ๋อตัวเป็นอะไรเนี่ย
อ๋
เก็บไว้กันกัน
ว่า
อ
แกล้ง
เฮ้ย ราวะ
อ่ะวิมตกเหรอ
ไอ้พี่ตกพี่ฟิล์มโดนลาวา
โดนลาวาครับผม แย่แล้วกันนำหน้า
โอเคทุกคน พี่ฟิล์มมา
เฮ้ย ตัวแตก
ถ้าปีนนี่แบบว่าพ่อเลยดิเฮ้ย
เฮ้ย คราวนี้เราอย่าบอกแน่ว่า
จะเข้าไปในปากมังกร
<laughs>
พ่อดูนะพ่อดูนะสวัสดีโอ้ no สวัสดีโอ้ no
ผมเหยียบผมสะดุดกับลาวาของมังกรผมละเศร้าใจจริง
ตายแล้วเราต้องพัน
ตอน คลิปที่แล้วนะคะเราได้เข้าปากคนไปนะคะนี่เราได้เข้าปากมังกรนะทุกคน
ที่ผ่านมาทั้งหมดเราคือเข้าปากคนนะ ครั้งแรกกับการเข้าปากมังกรนะจะเป็นยังไงข้างใน
ข้างในของมังกรจะเป็นยังไง
จะเข้าหรือเปล่าหรือ
เราจะได้รู้กันวันนี้แล้วค่ะทุกคน
ๆเฮ้ย
เข้าจริงเปล่าเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
บ๊ายบาย
เอาพี่วิ่งมาแล้ว
ว้าวเรา
เข้าอ่ะเข้าอ่ะ
ทุกคนดู
Let's go
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาจริงด้วย มันเข้ามาในป่ามังกรแล้วเข้ามาเร็ว
โอ้ย
พัดอย่างเท่อะ
เฮ้ยสลาม
โอ้
แล้วนึกเฮ้ย
นี่คืออะไรอ่ะอุ้ย
โห โห โหเรียกว่าล่วงกันจนตัวแตกเลยทีเดียว
อะไรไม่รู้เมื่อกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากครับคุณผู้ชม
เอาไปวิวตัวแตกเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะทำไงให้ไม่ตัวแตก จริงอ่ะ
พี่เดินช้าๆดิ
ไม่มีเรื่องเงี้ย
พี่เดินช้าๆดิ
อ่า
โฟกัสเล็งหัวกะโหลกอันนั้นนะ แล้วเราไปไงต่อ เช
เฮ้ยพี่เราไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เหยียบหัวกะโหลกเลยอะ
ไม่มีแบบว่าล่วงลงมาจากที่สูงลงหัวกะโหลก
อันนี้หัวของใครเนี่ย
ไม่รู้มังกรยิงใครไปมั่งไม่รู้เนี่ย
มาเปิด
มังกรไปกินคนยักษ์มาแน่ๆ
โอ้
หัวใหญ่มาก
หนาวมาก
แต่ที่นี่ก็คือ
เอ้ย
พี่พิมพ์โคตรหนาวเลยในเนี้ย
ใช่เหรอ ยังไม่ผ่านจากกระเพาะมังกรเลยเนี่ย
ก็มาถึงด่าน
มายัง
โอเคผ่านละ
มาแล้วเย้พี่พิมพ์หนาวไหมพี่พิมพ์
อุ้ย ได้โคตรหนาวเลย
อันนี้คือน้ำแข็งเหรอมังกรกินน้ำแข็งเข้าไปได้เลยเหรอ
เป็นด่านเอลซ่านะครับด่านนี้
ตึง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 เด็ดอีโก้
<laughs>
ดูดูดู เอ
เฮ้ย้
ยทุกคน
อะไรอะโดดข้ามไปแล้ว
อะ
ปิ๊บปริบปิ๊บปริว
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊ว
เร็วๆพี่บีไปแล้วพี่บีเลยไปแล้วพี่บีเลยไปแล้ว
พี่พิมพ์
เราหาวิธีแกล้งโฟกัสอยู่
ไปใส่อะไปยังไงอะ
ดูภาพดิดูดิน่าจะเป็นเขาเรียกว่า อะไรเอ่ย
เฮ้ยนี่คือน่าจะเป็นลำไส้แล้วพี่บีม
ไม่ครับ
บายบายเจอกัน
นี่เป็นหางมังกรเอ๊ะมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
นี่มาถึงยังไงอะ
อะ ว้ามาเฉย มันระยะ2 เมตร
โอ้โหมันได้ยาวโอ้โห
เมื่อกี้เราบอกว่าหนาวนะตอนนี้ในห้องเราก็หนาว
น่าจริงทุกคน
<laughs> เออ
พ่อดูดิมันได้โคตรยาวอ่ะ
ยาว8 เมตร
โหกดขึ้นกันรัวๆนะยาวๆ
อ๋อมาแล้ว ตรงนี้ก็มีนะคะทุกคนมันเป็นก้อนหิน โอ้ดูข้างล่างดิ
ข้างล่างตกไปน่าจะแบบว่า
ไอเยอะไอเยอะไอเยอะ
โอ้เรามาลุ้นกันนะพี่บีมกับน้องโฟกัสจะสามารถหลุดออกจากคุกใต้ดินไม่ได้หรือไม่นะ
นี่เหมือนเดิมแน่เลยอะใช่ไหม เนี่ย
เราพี่บีมมาแล้ว
แต่พี่พิมจมอะ
พี่บีมจมยังไงอะ
จมอะ
อ๋อลอยขึ้นมาแล้วพี่ลอยขึ้นมาแล้ว เฮ้ยทำไมจมอ่ะตรงฟิล์มจมไหมไม่จมใช่ไหม
ไม่ครับผม
เอาพี่พิมพ์หล่นเหรอ
ไม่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 
พี่พิมพ์หล่น
เอาฟิล์มไปไหน
เฮ้ย เอียงเอียงพี่พิมพ์เกาะอยู่
อ๋อ
เฮ้ย คืออะไรทุกคน
ไม่รู้เหมือนกัน
วู้ โอ้โหข้างหน้ายาวกี่เมตรนะทุกคน
อืม
ทำไมคุกใต้ดินมันยาวขนาดอุ้ยมังกร
โอ
อุ้ย้
เราก็มาอยู่ด้านบน
มังกรทำไมปากสั่นอย่างนั้นนะหนาวหรือเปล่า
<laughs>
พี่ฟิล์มแข่งเดินกันไหม
โอ้โห
แข่งเดินกันเอายังไงมา เอาละ ใครไม่ถึงตรงนั้นก็ชนะนะโอเคปะ
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
ตัวเองเดินก่อนเขาเลย <laughs>
เอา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  หนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
โอ้เป็นการเดินที่ยาวไกลมากครับปราสาทแห่งนี้นี่
ทุกคนทุกคนพรุ่งนี้ถึงแล้วทุกคน
ไม่รู้พวกเราไปทำผิดอะไรกันมานะน่าจะไปขโมยเยลลี่ลูกตาร้านไหนมานะ เราอาจจะไปติดคุก
ติดคุกใต้ดินเลยทุกคน
อ๋อ
อ้าวมันก็ถึงแล้วว้าว
เอ้ยจบแล้วเนี่ย
เส้นชัยเหรอ
โอ้ใจแล้ว
เปิดประตูเยอะ
เอ้คราวหลังพวกนายก็อย่าไปขโมยเยลลี่ลูกตาใครมากินอีกล่ะ
โอเค
<laughs>
เย่เย่คืออะไรอ่ะ
I am the fat boom
ตับเหรียญด้วยเหรอ โอ้ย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 ไปไหนวะการ์ด
เดี๋ยวกันเรามาวิ่งเล่นดีกว่าว่ากลับได้ไหม
พอแล้วไปนู่นเลย
โอ้โห
อ้าวทุกคน
โอ้
นะเขาห้ามย้อนหลังนะปิดประตูเลย
นี่ทุกคนว่าเรากระโดดไปไงเพราะว่าจะถึงไหม
โอ้ย
เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้ว
ปึ๊บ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  อ่ะ มา
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปเอาตัวรอดจากคุกใต้ดินวันนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเป็นไงคะทุกคนพี่พิมพ์พวกกันว่าก็สนุกดีนะพี่พิมพ์
ก็สนุกดีฮะ
ก็เป็นได้อีกแมปหนึ่งที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เราก็น่าจะลองมาเล่นกันดูนะครับ
ใช่ค่ะสนุกแน่นอนค่ะทุกคน
ใช่ครับผม
เฮ้ย
นี่ก็ทำอะไรอยู่อะ
เลยเฉยเลย
อ่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้นะพวกเราก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะจากคลิปนะคะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย นี่รอบนี้ไม่พลาดแน่รอบนี้ไม่พลาดแน่
ก็จะมีวิ่งอะไรก็ไม่รู้เขียวๆเต็มฟิล์มเลย
นนก็จะไปขึ้นมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ย
เขา
ปิ๊บไปเลย บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย